สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีเกี่ยวกับมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็นเฟส สาม เป็นรอบของกลุ่มบุคคลอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ข้อมูลล่าสุดมานะครับก็คือกระทรวงการคลังเขาจะโอนเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับก็คือกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินนะครับเป็นกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับและวันโอนเงินนะครับก็เลื่อนไปเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มอื่นๆอาจจะช้าไปกว่านี้อีกนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม อีก สิบห้า ล้านคนได้วันไหนคลังแย้มกลุ่มคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีได้เป็นกลุ่มแรกคาดเริ่มใช้จ่ายเดือนพฤษภาคม หกแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและ ดี อี ประสานเสียงทดสอบระบบ Payment เชื่อมธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบในเดือนมีนาคมนี้เปิดช่องใช้เงินง่ายขึ้นทั้งร้านค้าและประชาชนหวังจูงใจรายย่อยเข้าระบบกระตุ้นเศรษฐกิจประชาชาติธุรกิจเกาะติดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม ซึ่งเป็นการแจกเงินให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขในการครอบครองทรัพย์สินและมีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดประมาณ สิบห้า ล้านคนคาดว่าจะใช้เม็ดเงินในราวๆ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาททั้งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจะเริ่มแจกเงินได้ในช่วงปลายไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่สองนะครับก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับหรืออย่างเร็วที่สุดก็คือประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปและระหว่างนี้กระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลวงการมหาชนหรือ ดี จี เอ เตรียมทดสอบระบบ Payment วงเล็บระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมกับระบบของธนาคารพาณิชย์คาดว่าจะเริ่มทดสอบทั้งระบบในเดือนมีนาคมนี้และยืนยันจะไม่มีการแจกเป็นเงินสดแจกกลุ่มแรกอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีในเดือนพฤษภาคมแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยประชาชาติธุรกิจว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม สำหรับกลุ่มอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีขณะนี้คณะอนุกรรมการอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปลนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่างเพื่อให้การใช้จ่ายสะดวกรวมทั้งในส่วนของการให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นจากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเป็นเงินสดได้จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นก็มีการหารือที่จะปลดล็อกให้ร้านค้าที่ไม่อยู่ในระบบภาษีสามารถถอนเงินออกได้เพื่อเป็นการจูงใจร้านค้ารายย่อยให้ได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้ด้วยนี่นะครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับงานนี้ร้านค้าทั่วประเทศนะครับแห่มาลงทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวร้านค้าเองก็จะได้เงินหมื่นแล้วก็เอามากดกับร้านตัวเองได้ด้วยนะครับสบายเลยทีนี้สำหรับไทม์ไลน์การแจกเงินคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินต่างๆ จะต้องเชื่อมต่อระบบ Open Loop กับระบบ Payment ที่ทาง ที จี เอ เป็นผู้รับผิดชอบ และต้องมีการทดสอบเพื่อให้มั่นใจระบบเติมเงิน และชำระเงินให้อย่างมีเสถียรภาพพร้อมใช้งานต่อเนื่อง และมีมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อปิดความเสี่ยง เพราะเป็นระบบที่เชื่อมต่อด้านการเงิน และมีผู้ใช้จำนวนมาก อย่างไรก็ดี เนื่องจากระบบ Payment ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย และไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่ม ในกรณีที่มีคนจำนวนมากเข้าไปใช้งานในช่วงเวลาเดียวกัน คณะอนุกรรมการจึงมีการหารือกันว่าการแจกเงินดิจิทัลเฟสสามจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆ โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเป็นกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีก่อน ถ้าพูดแบบนี้นะครับ หมายความว่าแต่ละกลุ่มนี้จะต้องมีการเว้นช่วงเว้นระยะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแจกกลุ่มนี้วันที่หนึ่งอีกกลุ่มวันที่สองอีกกลุ่มวันที่สามไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ น่าจะต้องมีการเว้นระยะพอสมควรเพื่อให้กลุ่มแรกใช้เงินไปเยอะ หรืออาจจะใช้ไปใกล้ๆจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยโอนให้กลุ่มสองกลุ่มสามต่อๆไปนะครับ ปรับเงื่อนไขใช้จ่ายง่ายขึ้นก่อนหน้านี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ระหว่างพิจารณาผ่อนปลนให้ร้านค้าและประชาชนสามารถใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้น เช่นในมิติของร้านค้าจะผ่อนปลนให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไป และร้านค้าที่ถอนเงินสดได้จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ขณะที่ในด้านประชาชนนั้นจะปรับเงื่อนไขให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม กรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้จ่ายเป็นเงินสดได้ ยืนยันว่ารูปแบบการใช้จ่ายยังจะเป็นใช้ในระบบดิจิทัลวอลเล็ต ขณะที่เรื่องเงื่อนไขการจำกัดใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้นรอข้อสรุปจากคณะกรรมการ แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม ไทม์ไลน์จ่าย หนึ่งหมื่น เฟสสาม ก่อนหน้านี้นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้ ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม จะเหลืออีกประมาณ สิบห้า ล้านคน กลุ่มอายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขทรัพย์สินและรายได้ตามเกณฑ์รัฐบาลยืนยันว่าเตรียมการไว้แล้ว โดยยืนยันคำเดิมก็คือจะแจกในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนี้ ซึ่งตอนนี้แนวโน้มก็น่าจะเป็นเดือนพฤษภานั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องการทำระบบ Open Loop กับสถาบันการเงิน ตอนนี้ระบบเสร็จแล้ว และอยู่ในช่วงของการทดลองระบบ คาดว่าจะใช้เวลาทดลองประมาณ หนึ่ง เดือน เพื่อให้ระบบรัดกุม ขณะที่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยังเดินหน้าต่อ เปิดลงทะเบียนแน่นอนและกำลังหาวิธีอยู่ ยืนยันว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน สอดคล้องกับความเห็นของนายประเสริฐจันทร์รวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่ระบุว่าระบบ Payment ไม่มีปัญหาน่าจะจบแล้ว มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง โดยได้ผู้ชนะในการเสนอราคา พัฒนาระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์คาดว่าบริษัทที่ชนะจะส่งมอบงานในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ และจะมีการทดลองระบบทั้งระบบในเดือนมีนาคมนี้ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม คนทั่วไปอายุ สิบหก หกถึงห้าสิบเก้า ปีใครได้บ้าง หนึ่ง บุคคลที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐยืนยันตัวตน สอง ประชากรที่อยู่ในทะเบียนบ้าน สาม สัญชาติไทย สี่ อายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก่อนวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด ห้า ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาทณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ แปด ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ เก้า ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม เงื่อนไขหลักเกณฑ์ซื้ออะไรได้บ้าง นี่นะครับรอบนี้ได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับ ก็เลยต้องมีการจำกัดการซื้อขายอีกนะครับ ว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับก็คือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับสบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก กะปิ น้ำปลา ซอสปรุงรส เป็นต้น สินค้าเพื่อการศึกษา เช่น เครื่องแบบนักเรียน เครื่องเขียน สมุดปากกาดินสอ เป็นต้น สินค้าวัตถุดิบเพื่อการเกษตร เช่น ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์พืช เป็นต้น สินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น ผักสด ผลไม้ อาหารสด เครื่องจักสาน เป็นต้น สินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ข้าวสาร ไข่ไก่ เป็นต้นยารักษาโรค เช่น ยาแก้ไข้ ยาแก้ท้องเสีย เป็นต้น ธูปเทียน และเครื่องสักการะ ชุดถวายสังฆทาน เป็นต้น แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม เงื่อนไขหลักเกณฑ์ซื้ออะไรไม่ได้บ้าง นี่นะครับ ก็มาดูว่าเขาห้ามซื้ออะไร ห้ามเอาไปใช้จ่ายกับอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่อยู่ในรายการเหล่านี้นะครับ เรียกได้ว่าท่านเอาไปซื้อได้หมดนะครับ ที่ต้องห้ามนะครับ ก็มีบัตรเงินสด ทองคำ เพชร พลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ ร้านทำผม ร้านนวด ร้านเสริมสวยเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม แล้วก็บัตรกำนัลนะครับ เหล่านี้เขาห้ามเอาเงินดิจิทัลไปซื้อนะครับ แต่พูดก็พูดนะครับ ถ้าร้านค้านี้เขาไปลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ สุดท้ายคนที่ได้เงินดิจิทัลมานะครับ ก็สามารถเอาไปรูดปื๊ดกับร้านค้าเหล่านี้ได้อยู่ดีนะครับ